สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะครับผมเนาะก็ใครยังไม่ไปรับชมเนาะยังไม่ได้แนวทางนะครับก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับผมลงให้ไปแล้วนะครับน่าจะเป็นวัน วันศุกร์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจที่ผมลงให้นะครับเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนแนวทางฮานอยนะครับของเราสูตรเม็ดเดียวมาแค่เลขวิ่งนะครับ มาแค่เลขวิ่งนะครับผม แต่ว่าในสายรูดนั้นไม่มานะครับผม นะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ผมให้วิ่งเก้ารูดห้านะครับขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับวิ่งเก้านะครับเข้าในรอบ พิเศษนะครับผมเนาะถ้าเกิดใครเอาเก้าไปวิ่งหรือไปจับคู่นะครับกับตัวที่ผมเน้นให้นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก นะครับ เก้าแปด แล้วก็ เก้าห้า นะครับของเรา นะครับวิ่งเก้าเข้าไปที่ เก้าศูนย์ นะครับผม ส่วนในรอบปกติ สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะครับของเราหลุดนะครับผมเน้นรอบปกติเนาะไม่มานะครับส่วนรอบ วี ไอ พี สองหกสามเก้าสาม นะครับ ไม่เก้านะครับเก้าเก้าถ้าเกิดใครวิ่งเก้านะครับวิ่งเก้าหรือรูดนะครับเข้าไปที่เก้าสามนะครับ ก็สรุปแล้วมาแค่เลขวิ่งนะครับพี่ๆตัวรูดต้องขอโทษจริงๆนะครับช่วงนี้อย่างที่ผมบอกไว้ในต้นคลิปเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันเนาะถ้าใครชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับเพราะว่าแนวทางช่วงนี้นะครับพี่ๆเดินไม่ค่อยดีเลยอาทิตย์สงกรานต์นะครับเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะผมก็ทำตามสูตรคำนวณเช่นเคยนะครับแต่ว่าแนวทางเดินไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนนะครับวันที่สิบหกนะครับผม ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันที่ สิบหกนะครับ เลขวิ่ง ผมได้เลขพี่น้องนะครับผมให้วิ่งสาม ลูดไปที่สองนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า อืมสองห้าไม่มีนะครับผม ลืมสองห้านะครับ มาสองหกเลยเนาะ ก็ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆผมให้ไปที่สองศูนย์นะครับ สองสาม สองห้า สองเจ็ดแล้วก็ สองแปดนะครับผม ก็นี้จะเน้นไปในรอบปกตินะครับลอง รอบพิเศษนะครับวันนี้ให้ลองรอบพิเศษนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ผมให้ไป ที่เลขสามนะครับหลักร้อยนะครับผม สาม สอง ศูนย์ สาม สอง แปด นะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ